เดือน แล้วก็
อืม
อากิเกิดมาก็ยี่สิบวันนมอ่าฮารุมันเสีย คือพี่คอมพี่มันเสีย
อ๋อ
ค่ะ
แต่ก็มีตอนนี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่สองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมนะครับ ก็ถือว่าเป็นบททดสอบของเราเนาะ
ใช่ค่ะก็ค่ะแต่ว่าคือได้เรียนรู้เยอะ
ได้เรียนรู้เยอะ
ค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณต่อฮัลโหลด้วย
ขอบคุณอัลลอฮ์เนาะ
ใช่ฮัลโหล
ครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมน้องซากินะครับ ที่เอ่อบริเวณนี้เราเรียกว่าบ้านตีหงีนะครับเอ่อเป็นคนญี่ปุ่นที่แต่งงานกับคนไทยแล้วมาอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็รับอิสลามแล้วมาอยู่ในจังหวัดสตูลนะครับ ชีวิตเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกัน นี่ปลาจริงจังจากญี่ปุ่นครับ เออเหมือนไหมอากิกับของบ้านเราเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกัน เอออากิเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น อากิเนี่ยอะไรเนี่ยอากินี่ปลาอะไรก็เรียกปลาอะไร
ว่าจริงจัง
ปลาจริงจังมาจากไหน
ในน่ะ
มาในน้ำมาในน้ำนี่มาจากไหนล่ะ เคยส่งมาให้
บะบะ
บาบะบาบะคือเคย
อุ่น
คนญี่ปุ่นแล้วเป็นไรกับอากิอ่ะฮะคุณยายใช่ไหมอ๋อ
ฉันเอาไปแค่สองคน
โอเค เหมือนกันไหมกับปลาจริงจังเถยนี่นะอากิเอาขึ้นมาเลยดิเอาขึ้นมามาสักเลยอากิเอาดึงขึ้นมาดูอ่าอากิหยิบขึ้นมากินดูไหนหยิบหยิบเลยหยิบเลยไหนเอาขึ้นมากินเลยดิอ่านี่เลยนี่เลยเอาชูชูอากิชูเลย ตัวมันเล็กจังเลยว่ะตัวเล็กจังเลยอ่าไหนชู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 นี่เลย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 โอ้ตัวเล็กมากเลย ตัวเล็กมากเลยเหมือนบ้านเราไหมนี่เออในในอากิถือถือในมือเลยลูกเอาวางวางไว้ในมือดูวางไว้ในมือดูอากิอาชูขึ้นมา เอาไว้ในมือ โอ้ตัวเล็กมากเลยครับ โอ้เหมือนกันไหมนี่กับปลาปลาปลาจริงจังบ้านเราพี่น้องนี่ลองสังเกตเลยนี่นี่อ่าไม่ไม่คุณแม่ชื่ออะไรมามาชื่ออะไรมา
คนญี่ปุ่น
มาเป็นคนญี่ปุ่นเนอะฮะมาเป็นคนญี่ปุ่นเนอะลูกเออชื่ออะไรชื่ออะไรมาชื่ออะไร
ซากิ
มาชื่อซากิเป็นคนญี่ปุ่น มาอยู่ที่นี่นานแล้วไหม
นาเลีย
นานแล้วเออโอ้ยจริงซากิ
ไปตุ้ยดิ
ซากิมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
อยู่ที่นี่สิบสองปีแล้ว
สิบสองปีแล้วเหรอ
ใช่
มาแรกๆคือ
มาแรกๆคือแรกๆคือนักศึกษา
เป็นนักศึกษา
ทำงานอาสาสมัคร
อ๋อครับ หลังจากนั้นก็
ใช่
เป็นเป็นมาทำงานเป็นอาสาสมัครใช่ไหม volunteer
ใช่แรกๆแล้วก็ไปเรียนต่อใช่ไหมแล้วก็มามันไปเรียนภาษาไทย
อ่า
ก็กลับไปเรียนต่อแล้วก็กลับมาแต่งงาน
อ๋อกลับมาแต่งงานที่นี่ มาแต่งงานกับฉุยคุณฉุย
ใช่บัง
มาแต่งงานกับบัง แล้วก็รับอิสลามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างในช่วงแรก
จน
การปรับตัวระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศไทย
ก็ไม่ยากเพราะว่าสกิก็นับถือศาสนาพุทธ
อืม
คนญี่ปุ่นส่วนมากไม่นับถือศาสนาอะไรแต่ว่าสกินั้นนับถือศาสนาพุทธก็เลยมีความเข้าใจมากกว่าอืม
ครับ อืม อ๋อพอรู้เรื่องมั่งอืม
กับกับใช่ คือกับศาสนาก็คือคล้ายๆกันอืมใช่คล้ายๆกันแล้วก็มันรับรับไม่ใจยากอืมตอนนี้ก็ยังเรียนรู้
คล้ายๆกัน อืม ตอนนี้ซา ซากิ ตอนนี้ซากิมีลูกกี่คนละ
มีสองคนค่ะแต่ว่าสามคนมันเสียหนึ่งคน
คนแรกเสียไปใช่ไหม
ก็เลย ค่ะ
คนแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแล้วเป็นไงบ้างช่วงนั้น
ตอนนั้นเป็นโรคเหนืออ่อนแรง
อ๋อกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืมใช่แล้วก็มันนั่งนั่งเองไม่ได้ยืนเองไม่ได้คือนั่งรถเข็นตลอด
อืม
อืม
นั่งรถเข็นตลอด
ใช่
แล้วอยู่ได้กี่ปีครับถึงได้
ห้าปีแปดเดือนแล้วก็
อืม
อากิเกิดมาก็ยี่สิบวันนมอ่าฮารุวันเสียคือพี่คนพี่มันเสีย
อ๋อ
ค่ะ
แต่ก็มีตอนนี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่สองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม นะครับ ก็ถือว่าเป็นบททดสอบของเราเนาะ
ใช่ค่ะก็แต่ว่าคือได้เรียนรู้เยอะ
ได้เรียนรู้เยอะ
ค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณต่อฮัลโหลด้วย
ขอบคุณอัลลอฮ์เนาะ
ใช่
ครับ
เราให้มาลูกๆสองคนนั่นคือแข็งแรงปกติ
ก็ถือว่าอัลลอฮ์ให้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 มาสองคนก็แข็งแรงปกติ
ใช่ ใช่ให้มาใช่ ใช่
ก็ถืออัลฮัมดุลิลละห์เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เออเอ่อคนญี่ปุ่นที่มาอยู่ในประเทศไทยนะครับ กับการปรับตัวแล้วก็กับการเป็นอยู่ รู้สึกยังไงกับประเทศไทยบ้างตอนก่อนจะมาแล้วก็หลังมา
ก็มันน่าอยู่อืม
อืม
ตั้งแต่เรามาเป็นนักศึกษาก็ใช่ก็น่าอยู่ก็อยู่ง่ายๆชีวิตใช่ที่ญี่ปุ่นนั่นคือมันอยู่ยากคือสบายก็มีความสบายก็มีแต่ว่าไม่เหมือนกันกับที่นี่
ง่ายๆสบายๆ อืม ครับ
อืม
อะ ในช่วงแรกๆ รู้จักสตูลไหม ไม่รู้จักเลยรู้จักเกาะหลีเป๊ะไหมช่วงแรกๆ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอะไรเลย
ไม่รู้จักอะไร
ก็มาแบบ
ใช่พอพอแต่งงานแล้วก็รู้จักรู้มากขึ้น
ไม่ รู้จักมากขึ้น
ว่าใช่ ตัวยังไงแล้วก็โฮมเพจญี่ปุ่นก็เขาเขาห้ามไม่ใช่ว่าห้ามแต่ว่าคือระวังไป
ครับ
จังหวัดสตูล
อืม
ปัตตานีนราธิวาสยะลาเขาคือรัฐบาลญี่ปุ่นนะเขาระวังเขา
อืม เขาให้ระวังใช่ไหมเวลาจะมา
จะประกาศใช่ใช่
คล้ายๆมีคำเตือนอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ก็เลยคนญี่ปุ่นไม่ค่อยมา
โอเค พอหลังจากมาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็คือสบายใช่ก็สบายแล้วก็โปรไฟล์อืม
ปกติใช่ไหม สบายสบาย อืม
ธรรมชาติเยอะแล้วก็มันใช่
อยากอยากบอกอะไรกับคนญี่ปุ่นที่ยังไม่ได้มาจังหวัดสตูลและยังไม่เคยมาประเทศไทยเนี่ย
อืม
มีอะไรอยากบอกเขาบ้างเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ได้
นั่นแหละคือ ก็เลย
บอกเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ได้เผื่อว่าเขาดูอยู่
อื สตูลは本当に自然が本当綺麗で、海も綺麗だし山もあってご飯も美味しいので、いっぱいこれからたくさん来てほしいと思います。
อ่าแปลว่าอะไร
คืออยากให้คนญี่ปุ่นมาเที่ยวสตูลเยอะๆคือแบบ
ครับ
อาหารก็อร่อยธรรมชาติก็สวย
อืม อืม
อืม
หลายคนอยากรู้ว่าซากิมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยทำอะไรอยู่ ตอนเนี้ย ที่ทำหลักๆเลย
คือเลี้ยงลูกที่บ้านนะคะอืม
เอามาเป็นแม่บ้านอยู่อย่างเดียวมามาอยู่กับสามีอย่างเดียวใช่ไหมแล้วแล้วสามีทำอะไร
ใช่ ใช่ ทำทำสวนแต่แต่ high season นั้นเขาไปทำงานที่ลิเปะเป็นไกด์
เอาเป็นไกด์ด้วย
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องญี่ปุ่นหรือพี่น้องต่างชาติมา เพราะว่าบางทีอาสาสมัครเข้ามามาเยี่ยมอยู่บ่อยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะคือมีที่พักอยู่แล้วก็เขาให้มาใช่ค่ะให้มาเที่ยวได้
มีที่พักอยู่ด้วย ก็ก็ทักกันเข้ามาได้เนาะ
ค่ะได้
อ่า เข้ามาได้นะครับ ช่วยอยู่กับซากินี่กี่ปีแหละ
อืม ประมาณสิบกว่าปีครับสิบกว่าปีที่อยู่ด้วยกันได้แต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันแต่ก่อนที่เจอกันคือเราทำเป็นอาสาสมัครแลกเปลี่ยนนะครับ เจอกันเป็นทำงานเกี่ยวกับช่วยทาสีโรงเรียน ช่วยพัฒนาอะไรต่างๆที่สามารถช่วยได้แล้วก็พอเจอแล้วก็พูดคุยอะไรกันก็ได้รู้จักแล้วก็พอหลังจากนั้นก็แยกย้ายกัน แล้วก็พอก็ติดต่อกันอยู่นานๆครั้งครับ แต่พอหลังจากนั้นก็เออรู้สึกว่าคุยกันไปคุยกันมาก็รู้สึกว่ามีหลายๆสิ่งที่ว่าเราสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าเข้ากันได้แล้วก็อันนั้นเลยตัดสินใจว่าแต่งงานครับ ปกติก็ส่วนมากก็ที่ทำงานหลักๆก็ช่วง high season ก็เป็นไกด์อยู่พาคนไปเที่ยวเกาะลิเป้อะไรแบบนี้แหละครับพอช่วง low season ก็ปลูกผักปลูกไรทำตามบ้านครับ อยู่ตามบ้านมีไรทำก็คือทำไปใช้ครับเรื่อยๆเรื่อยๆเกษตรเน้นเกษตรในบ้านวิถีชีวิตไรที่เราทำได้ง่ายๆดักปูจับปลาอะไรแบบนี้ครับที่ที่เราสามารถทำได้
อืม เก็บหน่อไม้มั่งได้ขนาดนั้นเนาะ
ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะพอเรามีงานช่วง
อืม
high season เราก็ไปทำงานต่ออะไรแบบนี้